ใครๆในโลก ล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญยังเที่ยงแท้ คือเงาติดตัวตรังตึงแน่นอยู่นา คงแต่บาปบุญแล้วก่อเกื้อรักษา พิริศพระรอผู้ประพันธ์นะก่อนนี้นะโยมนะ ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชน ที่ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่ของเรา ความเป็นชาวพุทธเราก็ต้องรักษา พระพุทธศาสนาของเราไว้ให้ยั่งยืนที่สุดนะโยมเท่าที่เราจะทำได้ พุทธพจน์ก็คือเป็นภาษาบาลีเข้าไว้โยมเขาก็เลยให้คนที่ท่องเป็นภาษาบาลีได้เนี่ยได้สวดทุกครึ่งเดือนเข้าพรรษานี้ก็มีคุณโยมมาทำบุญถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าขันพระสวดปฏิโมกข์ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะโยมนะจตุปัจจัยนี้ก็จะถวายพระที่ท่านสวดปฏิโมกข์ถือว่าท่านเป็นผู้ทรงจำพระพุทธพจน์ได้ แล้วการสวดนโยมศีลภาษาบาลี227ข้อนโยมเยอะมากเลยนะ พระมหากำพลปริยัติธรรม6ประโยคท่านใช้เวลาสวดประมาณ45นาทีจบแล้วถือว่าท่านเก่งมากมีความจำดีนะเพราะฉะนั้นเราช่วยสนับสนุนท่านนะโยมเนาะท่านจะได้มีกำลังใจในการตรวจทานวินัยของภิกษุสงฆ์เอาแล้วตอนนี้พระภิกษุสงฆ์พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดก็ได้ขึ้นสู่ศาลาการประเรียนแล้วอาตมาภาพก็ขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกุศลที่ญาติโยมไม่เสื่อมศรัทธาชาวพุทธรักษามั่นในคุณงามความดีและคุณงามความดีนั้นก็จะได้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราได้ดำรงคงอยู่คู่กับประเทศชาติไทยของเราสืบต่อไปแล้วก็ต้องขออนุโมทนาญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอได้สมความปรารถนาทุกประการเทอญขอเจริญพรจ้ะ ขอเชิญตัวแทน ผู้มีเกียรติสักท่านหนึ่งนะครับ ขอเป็นคุณแม่ทองสุขแล้วกันเนาะนานแล้วไม่ได้เชิญนะเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระไตรครับแม่ทองสุขกำไร แม่ของประธานชุมชน ซอยศิลปินนะครับ รถเตรียมเชิญเทียน ครับในระหว่างที่ประธานจุด ธูปเทียนนะครับ ก็พนมมือนะครับ ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ คุณแม่ทองสุขกำไรนะ ด้วยความเคารพครับมาเป็นขาประจำ ของวัดนางมายาวนานมากนะครับ รวมทั้งหลายๆท่านด้วยนะครับไม่ได้เอ่ยนาม ครับเมื่อพร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านกราบพระบูชาพระรับศีลนะครับ อิมินา สักกาเลนะ พุทธัง ปูเชมะ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมัง ปูเชมะ อิมินา สักกาเลนะ สังฆัง ปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมยังบันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนรสหปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมยังบันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายาติสรเนรสหปัญจศีลานิยาจามาติยัมปิมยังบันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนรสหปัญจศีลานิยาจามา
ต่อไปจะได้ไม่ลืม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
พระจะขึ้นมาหมดนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธั สะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู โลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิ ติโก อังกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปา หุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสานเตภาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุธันตังเทียมเมขรัง นัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาจิเลกมภิโยจิตสาภราติงโคลัมปนาระวะกมะกมตาชยาขังขันเตสุทันทวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ อาคิเลงจวลังอธิมาตโพตังทาวากิตากมัสเนวสุรารุนันตังเมตตังปุเสกวิธินาจิตวามุนินโนตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ธรรมทิหาตสุทารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังปุริมาลวันตังอิเทปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุท มิ พินิยากินจายโตทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเตตุงวาตาปิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจติโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุทธคังวิพุทธังอหิทิม เทนะธรรมาปยันโตอิโทปเตสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโทธาเตติพุทธเกนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิตุติเมธิปปาพิธานังญาณากเตนะวิธินา มุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลา คาทายโยวาจโนตินาติเนสระเตมตันติหิตวานเนกวิวิตานิสุปัตตวาน สุขังอริหะเร นโรสปัญโยสุลักขัตตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุอิทังรัง อิสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกัตตวานรพันตัตเต ปะทากิเน
มีแผ่นไทยสบัดนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ ถวายข้าวพระพุทธ พระสงฆ์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สุปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุตกกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ เอสานิสังโส นิพพานเสวะ ปัจจโยโหตุ
สาธุ
ก็เชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับมาประเคนภัตตาหารนะครับ ก็เชิญนะครับตัวแทนสัก 6-7 ท่านครับ สุภาพสตรีได้สุภาพบุรุษด้วยดีครับ เชิญนะครับ ยกสูงๆนะ ยกชิดกันแล้วก็ จานสุดท้ายยกสูงนั่นอีกวงหนึ่ง ยกสูงยกสูงนะยก คนละเกลียว วงนั้นด้วย วงโน้นด้วย วงโน้นด้วย ครับ วันพระนี้ก็ ตรงกับวันเสาร์ที่ 23 นะครับ เสาร์ที่ 23 พระหน้า 31 นะครับ วันอาทิตย์ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ มีความเมตตากับทางวัดลำพญานะครับ ในช่วงเข้าพรรษา พระก็ ไม่ได้ไปจำวัดที่ไหนนะครับ แล้วก็แม้ทั้งออกพรรษาเราก็เปิดศาลาให้ทำบุญกันเป็นประจำนะครับ โดยคำสอนของพระศาสดานะและศาสนาเราเป็นอมตะ นะยังไงก็ ละชั่วทำดีนะ ทำใจให้ผ่องแผ้วนะสะอาดสว่างสงบนะเป็น จุดมุ่งหมายของพวกเราทุกคนนะครับ
อันธมยังตังคลิกัปปเจเวกนปาทังปันนามัสเส ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายนามัทายนามันตนายนาวิภูสนายายาวาเทวาอิมัสสกายาสัตติยายา ปนายวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุกหายาอิติกุหานันจะเวทนังปริหังคาเมวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสตินวัจตาตถาสุยหาโรจาติ
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมนะฟัง ธรรมะจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็เน้นให้ทำความดีนะหมั่นรักษาศีลไว้นะครับสะสมบุญบารมีเพื่อเป็นวาสนา นะครับ ต่อไปก็เชิญทุกท่านกรวดน้ำนะครับใครไม่มีน้ำก็ใช้น้ำที่ใจนะ รับพรเป็นภาษาบาลีครับ
เรียบร้อยแล้ว ทำบุญ ตั้งแต่ต้น มีข้าวมีปลามีขนมนมเนย มีผักหญ้าพายังถวายพระทุกวันพระไปนะโยมเนาะเราจะได้ไม่อดไม่อยากนะ ต่อแต่นี้ไปนะโยมก็ตั้งใจ คนที่จากไปเขาหมดโอกาสแล้วกรวดน้ำให้เขาสักหน่อยนึง ถ้ามีน้ำก็กรวดน้ำถ้าไม่มีน้ำก็เอาน้ำใจก็แล้วกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุยหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโส ยะถา โลโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทียคายุโกภวะอภิวาทนาเสเอสนิจังโวทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
อิทังโน ญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ พุทธังอนันตัง ธัมมังโชติจักรวาล สังฆังนปัจโยโห ตุ อวเสสา อาคาโว ปาปุนันติ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ภัตตาหาร อาหารหวานคาว ที่พระคุณเจ้า ได้ทำภัตกิจเสร็จสิ้นแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอรับไว้ เพื่อการเลี้ยงดู เพื่อประโยชน์และความสุข ขออย่าได้มีโทษ และบาปกรรมเลยเมื่อพระคุณเจ้า มีจิตอนุญาตแล้วขอได้โปรด สาธุการทุกรูปด้วยเทอญ
สา ธุ
ครับก็เมื่อเสร็จพิธีนะครับขอเชิญท่านกราบลาพระรัตนตรัยกันอีกครั้งหนึ่งอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เรียบร้อยจ้า โยมทานข้าวทานอาหาร
ครับขอเชิญทุกท่านร่วมทาน
พระเสกให้แล้วโยมเอ้ย กับข้าวกับปลาอาหารหวานคาวทุกอย่างพระเสกให้แล้วทานสักหน่อยก็ดี
ครับเลือกนั่งได้เลย3 วงนะวงในครัว ก็ได้นะ2 วงนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะท่านที่เคารพรักทั้งหลายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นขาประจำนะที่วัยรุ่น ครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุนิสากำไรนะครับอดีตประธานชุมชนเสือพินนะครับ คุณแม่กำไรคุณแม่ทองสุขกำไรนะครับมาเป็นประธานวันนี้ คุณพี่ลำเพยอาจารย์สุนทรีผอ.ดารวัน ดร.เพิ่มสิรินะครับทานข้าวก่อนครับดร.นะขอบพระคุณนะครับ คุณสุภชัย คุณแหม่มนะน้องจีนะครับน้องจีพรุ่งนี้ก็จะมาทำบุญด้วยนะเป็นบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับนะครับ พระมหาไปไหนแล้วนี้เดี๋ยวคุยเรื่องกุญแจ ที่เปิดศาลาหน่อยนะครับ เชิญทานข้าวด้วยกันนะน้องบุญมี ขอบคุณนะครับโชคดีครับคุณสุนิสา นะครับแม่ขอบคุณ พระมหาอยู่ใช่ไหม น้องจีรู้จักลูกศิษย์ไหม ถามพระเลขา พระมหาอยู่ไหน พรุ่งนี้เห็นว่าจะมาจัดเตรียม สำรับจัดเตรียมสถานที่แต่เช้านะครับคุยเรื่องกุญแจกับพระมหาเลย นะพรุ่งนี้ก็นิมนต์พระ6 วัดนะครับหรือ9 รูปนะ ถ้าไม่ครบ9ก็ได้นิมนต์เรื่อยๆนะครับ